สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ อาจารย์จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ของทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ อาจารย์ขอฝากข้อมูลนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่นะครับยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวท่านเองนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ หลังจากที่แอดไลน์ Official Account เข้ามาแล้วนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง สี่ ข้อนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ อาจารย์จะไม่ต้องมาทักกลับนะครับว่าติดต่อเรื่องอะไรนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้รอสักครู่นะครับ ถ้าอาจารย์มีเวลาในช่วงเวลานั้นอาจารย์จะรีบผูกดวงลัคนาและแจ้งกลับเลยนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อนำลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับ ไปทำการนะครับ เช็คข้อมูลการพยากรณ์แบบภาพรวมในที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ แล้วถ้าท่านใดติดตามนะครับ ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel มาสักระยะหนึ่งก็จะพอทราบนะครับว่าช่องทางนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์นะครับ แบบภาพรวมล่วงหน้าอย่างน้อยๆสองเดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ย มากกว่าสี่เดือนแน่ๆแล้วนะครับ แล้วคลิปของการพยากรณ์สำหรับเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อาจารย์จะทำการอัพคลิปนี้ขึ้น YouTube นะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี้ตรงกับวันพุธนะครับ ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะว่าในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์มีความตั้งใจนะครับ ที่จะทำการพยากรณ์แบบภาพรวมให้แล้วเสร็จนะครับ ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ ถ้าท่านใดต้องการที่จะ เตรียมความพร้อมวางแผนล่วงหน้านะครับ สำหรับทั้งปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ติดตามชมนะครับ ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ ถ้าใครได้ฟังนะครับ ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel มาสักระยะแล้วครับ แล้วสนใจที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ หรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ ทุกคำถามมีคำตอบนะครับ เพื่อ จะได้วางแผนนะครับ อะไรดีๆ เตรียมพร้อมลุย อะไรที่ไม่ดีหรือปัญหาอุปสรรคจะได้ระมัดระวังและก็ไม่ประมาทนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ แล้วอาจารย์ฝากกด Subscribe ให้ทางอาจารย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่อาจารย์ทำการพยากรณ์แบบภาพรวมจบทั้ง สิบสอง ราศีจนถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อาจารย์จะทำการนะครับบันทึกรายการในส่วนของโหราศาสตร์ไทยต่อนะครับ ให้เสร็จนะครับ ก่อนที่จะอัพขึ้นไปนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดตามช่องทางนี้ไว้นะครับ กลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ประจำเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องการงานนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนตุลาคมนะครับดาวเจ้าเรือนภพกัมมะก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ก็ยังอยู่ในเรือนภพลาภะนะครับจนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกัมมะลาภะนั่นหมายความว่าณช่วงเวลานี้การงาน มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วหลายคลิปนะครับว่าจะทำอะไรก็ต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบรอบด้านนะครับเพราะอีกมุมหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีก็โคจรนะครับอยู่ในเรือนภพมรณะด้วยตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบรอบด้านนะครับชัดเจนนะครับ และหลังจากวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับจนถึง สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับดาวที่เรือนภพกัมมะดาวอาทิตย์ก็จะยกเข้าสู่ภพวินาศนะครับได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับ กัมมะวินาศ มันก็มีมุมมีเกณฑ์นะครับที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับโยกย้ายงานนะครับอย่างปุบปับฉับพลันนะครับแต่ถ้ามีเคสนี้เกิดขึ้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกก็ถือว่าเปลี่ยนแล้วดีเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนนะครับชัดเจนนะครับ แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบรอบด้านด้วยสตินะครับชัดเจนนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพอรินะครับของพื้นดวงชะตาก็ต้องยิ่งระมัดระวังนะครับการงานก็ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับจนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับและหลังจาก สิบแปด ตุลาคมไปแล้วจนถึง สิบหก พฤศจิกายนก็ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับฉับพลันนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับด้วยสตินะครับคิดพิจารณาให้รอบคอบนะครับการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำเดือนตุลาคมดาวเจ้าภพกดุมภะก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับก็ยังอยู่ในภพอรินะครับได้คู่สมพลนะครับกับเจ้าเรือนนะครับ ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะครับณช่วงเวลานี้นะครับก็ต้องระมัดระวังในภาพกว้างอย่างที่อาจารย์ได้บอกช่วงเวลาไปแล้วนะครับก็ต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับแต่อย่างน้อยอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วนะครับว่าอย่างน้อยใครที่มีโอกาสได้มาดูคลิปนี้คุณมีโอกาสในการเตรียมความพร้อมมากกว่าสี่เดือนแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับเราก็บริหารจัดการการเงินที่ดีนะครับแล้วช่วง เดือนตุลาคมเนี่ยก็ต้องยิ่งระมัดระวังเหตุผลที่อาจารย์พูดแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า ดาวศุกร์นะครับเกี่ยวกับกระแสเงินนะครับก็โคจรนะครับมาเล็งนะครับ ดาวเสาร์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยต้องบริหารจัดการนะครับทำรายรับรายจ่ายให้ดีๆนะครับในช่วงเวลานี้อะไรที่ยังไม่จำเป็นนะครับก็พักไว้ก่อนนะครับก็ไม่ต้องไปพิจารณานะครับที่จะซื้อหรือจะไม่ต้องไปเสียเงินนะครับก็ชัดเจนนะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านนะครับ บริหารจัดการการเงินด้วยสตินะครับ แล้วก็อย่าท้อแท้นะครับสู้ลุยให้เต็มที่ให้สมกับดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวอังคารนะครับกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะครับและช่วงเวลานี้นะครับดาวอังคารก็ถือว่าอยู่ในมุมนะครับในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่ายังมีกำลังนะครับอยู่นะครับในช่วง ต้นเดือนนะครับและหลังจากวันที่สามตุลาคมไปแล้วเนี่ยดาวประจำตัวนะครับดาวอังคารก็จะโคจรนะครับเข้าสู่ภพวินาศของพื้นดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้น ต้องยิ่งตั้งสติให้ดีนะครับ เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกเซ็งๆ อึนๆ เบื่อๆ ในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บวกกับดาวพฤหัสบดีก็โคจรอยู่ในมุมที่เป็นอริของพื้นดวงชะตาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้อง คิดพิจารณาให้รอบคอบนะครับ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะครับ ด้วยสตินะครับ ชัดเจนนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคนนะครับ โชคดีนะครับ ตั้งสติให้ดี แล้วก็เดินหน้าลุยให้เต็มที่นะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวที่เรือนภพปัตตนิก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์นะครับก็ ยังอยู่ในเรือนภพกัมมะนะครับ ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายนจนถึง สอง พฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปัตตนิกัมมะ นั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้นะครับ เรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับ ของพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้สู้ลุยให้เต็มที่นะครับ อะไรที่เรารู้ว่าดี เราก็เดินหน้า อะไรที่เรารู้ว่ามันไม่ดีก็ไม่ต้องท้อแท้หรือหมดกำลังใจนะครับ ให้เราตั้งการ์ดรับแล้วก็ระมัดระวังอย่าประมาทแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุนะครับ ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ ตั้งแต่ช่วง สาม ตุลาคมไปแล้วนะครับ อาจจะมีมุมมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ในช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านนะครับ ก้าวผ่านวิกฤตอุปสรรคปัญหาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปให้ได้นะครับ ด้วยความคิด ที่รอบคอบรอบด้านด้วยสตินะครับ แล้วก็ขยันขันแข็งให้สมกับดาวประจำตัวนะครับ ชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อไปประกอบการคิดพิจารณาการตัดสินใจนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ แต่หากยังมีมุมหรือว่ามีอะไรที่สงสัยนะครับ เกี่ยวกับพื้นดวงชะตาของตัวท่านเองนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ ทุกคำถามมีคำตอบให้นะครับ จะได้วางแผนนะครับกันไปยาวๆนะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับ ต้องการที่จะวางแผนนะครับ ทั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะว่าในปีนี้เองนะครับ อาจารย์ตั้งใจจะทำการพยากรณ์นะครับ ภาพรวมนะครับสำหรับทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ จนถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้จบภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ จะได้เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ ให้แต่ละท่านที่สนใจนะครับ ที่จะวางแผนล่วงหน้ากันยาวๆนะครับ จะได้เตรียมลุยตั้งรับให้ดีนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้แบบกระชั้นชิดเนี่ย โอกาสที่เราจะแก้ไขสถานการณ์เนี่ย มันก็น้อยนะครับ ชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคนโชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ